ค่ะถึงแล้วนะคะ ตลาด ถึงแล้วนะคะ ตลาดนะคะ ตลาดกุดเรือคำค่ะมาถึงตลาดเส้นเข้าตลาดแล้วนะคะ ไปดูกันนะคะ ว่าตลาดเขาจะมีอะไรบ้างนะคะ
วันนี้ตลาดว่างเปล่า
มาถึงแล้วนะคะเหลือแต่ความว่างเปล่านะคะ
ดีไหม
FC
เหลือแต่ความว่าง
ความว่างเปล่าค่ะ
ก็ยังมี
โชเฟอร์บอกว่าถึงแล้วผู้โดยสารนะคะ เราก็มาร้านเก่าร้านเดิม ร้านที่เราเคยมานะคะ ร้านนี้เขาจะเปิด 24 ชั่วโมง อ่า มาแล้วนะคะ
ผู้โดยสารลงค่ะ
จ้า อ๋อ มันมีเปิดแล้วเหรอ
นี่ค่ะ
อ๋อขอบคุณค่ะ
เชิญค่ะ ดีนะไม่มีบันไดให้ด้วย
โอ้ยนะคะผู้เฒ่า
เอามาพาผู้เฒ่ามาซื้อ
รถเด็กเค
ซื้อผักนะ FC พาผู้เฒ่ามาซื้อผักไป
ก็ ลง
เราทำคือ
พาแม่ครัวมาซื้อผักถึงแล้วถึงแล้ว
ไป เรามาแล้ว
ไป นี่ค่ะก็เป็นตลาดน้อยๆนะคะ
ถึงตลาด
ที่
ก็ที่ตลาดกุดเรือคำ
เอ่อกุดเรือคำนะคะกุดเรือคำเนาะ
มีอะไรเนาะตลาดเรา
ปกตินะ เราก็จะไปบ้านม่วงนะ แต่วันนี้ก็พามาที่นี่นะคะ เพราะว่าที่นี่ก็มีของให้เราเลือกซื้ออยู่นะคะ
จ้าสวัสดีค่ะ
มาขุดตลาด
มามาดูตลาดค่ะ
โอ้
ฮะโอ้โห
โอ
โอ้้ยังไม่พูดค่ะ ค่ะ
อ่ะนะเลือกซื้อเลือกซื้อ
มาตลาดมาจ่ายตลาดก่อนค่ะ
เนี่ยค่ะ ผักเผือกอะไรก็มีนะคะ เยอะเลยนะคะ
มาค่ะทักแม่พ่อค้า
เอาโลเดียว
พ่อค้าก็ทักทาย
มีผักบุ้งไหมไม่มี
บ่จ้ะบ่บุ่มบ่มี
มีแต่ถั่ว
มีแต่ถั่วงอก
นี่จะถั่วงอก
หัวไชเท้ามีไหม
บ่มีเครื่องจะถามว่าก็จะเอาเรื่องย่างเบิด
โอ้ข้าเจ้ามาเหมาเป็นงานบุญเบิดแล้ว แต่เช้าๆนะคะ ตลาดเขาก็จะ
อืมเพราะตรงนี้จะเป็นตลาดเช้า
อ๋อตลาดเช้าแต่เรามาสาย
เรา สายๆแล้วก็
เรามาสาย
ไม่ทีหลังปลุกตีสี่ครึ่งเลย
อืม
ทีหลังบอกว่าจะมาตลาดตีสี่ตีห้าบอกได้เลยจ้าว่าจะพามาตลาดจะได้จะได้เห็นตอนค่ำหน่อยนะย่าเนาะ
จ้า แต่ตอนเวลานั้นเราไลฟ์สดอยู่
อืม
ก็เลยออกมาจากบ้านไม่ได้
ไม่มาได้เราก็พา FC มาเดินตลาดเลย
อ๋อ พา FC เดินตลาดเลย
ใช่ค่ะบอกได้เดี๋ยวพามาแป๊บเดียว
เนอะค่ะ
จะได้มาเห็นตรงนี้ด้วยไงอืมเอ๊ะร้านตรงนั้นมันก็เปิดหรือยังแล้วน่ะร้านตรงที่มีขายผักตรงนั้นน่ะเออเออเดี๋ยวจะพาแวะเดี๋ยวเขามี เออไชเท้า
ร้านนี้มี
เอาร้านนี้มีไหมไปดูสิ
บ้านมาจากร้านนะ
หัวไชเท้าเดี๋ยวมาเอาไปดูก่อน
เดี๋ยวเราไปดูอีกร้านหนึ่งเพราะว่าแม่ครัวก็ต้องการหัวไชเท้า
ร้านผู้เปิดมามีมีสองร้านนี่แหละ
จ้าจ้าจ้าขอบคุณค่ะ
เพราะว่าผมบังรถสตับตลอดมา
โอ้
แต่เดือนจีละ
วอ
ถ้ามาตอน
จ้า
ถ้ามาตอนหัวค่ำตีหนึ่งหกทุ่มตีสองตีสามตรงนี้จะเต็มไปหมดเลย
จะเต็มเลยบ่
เต็มเลยค่ะ เดี๋ยวเดี๋ยว
อ๋อที่คุณยูโรมานั่นเหรอ
อะเดี๋ยวสักวันหนึ่งเราจะพาย่าอาชิมา
เนาะตีสี่แล้วออกมาเลยเนาะ
จะพามาเออตีสี่ออกมาเลยเนี่ย
จ้าได้ได้
พามาดู
จะมาดูแต่เช้าเช้าพา FC มาด้วย
นี่ไง เออ
มีหัวไชเท้าไหมคะ
มีหัวไชเท้าแค่นี้เหรอเดี๋ยวเอามาให้หน่อย
อ่าโอ้เจอแล้ว เราเจอหัวไชเท้าแล้วพี่น้อง
เจอเจอแล้วเจอเจอ
เออยังดีนะ ร้านนี้มีนะ
อ๋อ ร้านนี้มี
จ้า
เจอหัวใจเท้า
พาแม่ครัวมาบุกตลาดพี่น้องมาบุกตลาดมาบุกตลาด
เป็นถุงเป็นอะไรได้หมด
สองหัวลอกเอาแล้วเอาร้านโน้น
อ๋อเขามีอันนี้ตู้เย็น
อยู่ นั่นไงก็มีตู้น่ะในนั้นมีผักมีผักอะไรไปดูนี่หน่อย
อืม
ผักบุ้งมีไหมคะ
อืม
ไม่มีค่ะ
มีมีหัวไชเท้าเอาแล้วแหละสอง
นี่ไงลูกชงลูก
มีแต่หัว
หัว
ชิ้นเขาก็มีไม่ใช่เหรอนี่
ไชเท้า
ไอ้ชิ้นนี้แต่ว่าเรามีแล้ว
อ๋อลูกชิ้นมีแล้วถั่วงอกถั่วงอกก็ม
กี่บาทพี่
ี ผักสดก็มี มีหมด
มีหมด
อืม อันนี้ถุงเท่าไหร่คะ
แอนต้องตัด
ไม่หนูก็อยากกินก๋วยเตี๋ยวเหมือนกันย่า
อ๋อจ้า
เออก็เลยไปซื้อทำก๋วยเตี๋ยวเองใช่ไหม
ไปต้มก๋วยเตี๋ยว จ้าทำก๋วยเตี๋ยวเจ
เจ
ห้าสิบห้าบาทเช้าก็ต้มก๋วยจั๊บที่จะอะไรทำยังไง
ไม่เมื่อคืน เมื่อคืนต้มก๋วยจั๊บเท่าไหร่นะ
มีต้นหอมมีพริกด้วย
พริกมีแต่ที่หอมอย่างเดียวแถม
อ่
อ่
โอ้
า
า
คนนั้นซื้อคนนี้แล้ว
เออ
โหได้หัวใจเท้าด้วย
อันนี้เท่าไหร่
สิบบาทค่ะ
โอ้โห พอดีเลยโอ้โหขอบคุณมาก
เพราะว่า ตัดใส่ต้มก๋วยจั๊บเหมือนกันก็เลยเหลืออยู่ครึ่งหัว
อ๋อ
เอออ้าวกล้องเรา
ใส่ไม่หมด
อ๋อ อ้าว
แถมเหรอ
จะทิ้ง
ได้ของได้ของแถมเลยลืมกล้องเลยยากเลย
จะทิ้งกล้องเหรอ ได้ของแถมลืม
ได้ของแถมลืมกล้อง
ลืมกล้องเลย อะไป
ไป
ไไปกันค่ะ
อบคุณนะคะแม่ค้าจ้ะ
อ่าขอบคุณ
จ้า
แม่ค้าตลาดมีถึงกี่ทุ่มถึงตีเท่าไหร่นี่
เริ่มตั้งแต่ตีหนึ่ง
ถึงหนึ่ง
เริ่มตั้งแต่ตีหนึ่ง
ตีหนึ่ง
ถึงตีสี่
ตลาดเช้าประมาณตีสี่ตีห้าก็วายแล้ว
วายแล้วโอเค
อ๋อ
เดี๋ยวเราจะมีเวลาเราจะมาเนาะ
จ้ะ
จ้ะจะมาพาย่ามาพาป้าไปบ้านมา
ตีสองตีสามคนยัง
จ้ะ
ตีสองที่สาม
เยอะ
ตีสองตีสามคนยังเยอะ
เดี๋ยวได้มาแน่ ๆ ค่ะ เดี๋ยวเราจะมีงานใหญ่
เหรอ
ให้ให้เราจะมีงานใหญ่ให้ป้าไทยบ้านกับย่าชิทำก๋วยเตี๋ยว
คนที่เนี่ย
โอ
อย่าแอแอ
สอง
้
แอน
ร้อยกว่าชาม
โอ
แอนมีงาน้ใหญ่เราตื่นแต่เช้าก็ไม่ไกลหรอกมานี่แหละ
นี่มานี่เลยเนี่ยแหละวันนั้นแหละจะพามานี่แหละ
อ่าใช่ วันนั้นแหละเนาะเราจะพามาโอเค
ไม่ได้เราไม่ต้องไป พูดหรอก
เออ
อ่า เข้ามานี่ไปขอไปเอาของนั่น
สองร้อย
เราไปนู่นเพราะอะไรอะ
สองร้อยห้าสิบชามนะ
เราไปซื้อไอ้นั่นเลยย่า
เหรอ
ใช่ค่ะ
ย่า
ฮะ
เราไปไอ้ที่เราไปนู่นเพราะอะไรไปซื้อผลไม้ย่าง
ซื้อผลไม้ด้วยจ้าใช่
แต่ต้นก๋วยเตี๋ยวที่นี่มัน
อืมอาจ่ายตังค์เขาหรือยัง
เอาเอามุมไกล
จ้ะ เอามุมไกลใช่ไหม
จ่ายตังค์จ่ายตังค์ยายที่จะได้รับงานใหญ่
แปดสิบห้าบาทจ้า
แปดสิบห้าบาทจ้า
เขาเรียกว่าทำก๋วยเตี๋ยวนะแจกนะสองร้อยห้าสิบชามงานใหญ่จริงๆ
เดี๋ยวมาเรามาตลาดวันนั้นมานี่แหละ
ไล่แจกเลย
ไม่ต้องไปกุดเรือ
เดี๋ยวจะพามาตลาด
ไม่ต้องไปวานอนมันไกล
โอ้
รู้แล้ว
เดี๋ยวถ้ามีค่าเสียหายนะคะ
ว่าตรงนี้มี
ทำอะไร
ผักส่งน้ำ
เราจะไปร้านหมูตรงไหนเนาะ
มีถ้วย ถ้วยก๋วยเตี๋ยว
แล้วถ้าถามอ๋อนั่นไง เดี๋ยวเลยไปนู่น
เหรอ
แวะไปนู่นจ้ะเดี๋ยวพาอ้อมไปนู่น เดี๋ยวเรารอให้ผู้โดยสารขึ้นรถก่อนนะฮะผู้โดยสารขึ้นรถ
หรือว่าอะไร
ค่ะ
ผู้โดยสาร FC บอกว่าครับย่าไม่หาซื้อเก้าอี้น้อยๆนั่งว่าจัง
โอ
ทำข้าหน้า
้บ่
ความข้าหน้าไม่ว่าอะไรทำแบบหน้า
มันจะคว่ำ
ความหน้ามันจะความขมบ
เออถ้านั่งเก้าอี้แล้วคว่ำเลยนะ
เออ
อ่าผู้โดยสารขึ้นมาขึ้นง่ายแล้วตอนนี้ขึ้นง่ายแล้ว เดี๋ยวเราไปปิดที่ก่อนนะ
เปิดเปิดท้าย เปิดท้าย
เปิดท้ายเดี๋ยวเดี๋ยวปิดท้ายก่อนเดี๋ยวสวจะเดี๋ยวสว
อ่าเดี๋ยวจับราวจับราว อ่ะจับราวจับราว จับราว
ไม่นั่งแบบนี้มันง่ายกว่า
ปิดท้าย ใช่ค่ะ
ถ้านั่งเก้าอี้มันตีลังกาดิ
ใช่ เอาได้แค่นี้ก็เอาแล้ว พี่น้องเอ้ยบุญแล้วนี่
FC เอ้ยดู
ได้รถพามานี่
อย่าแอนนะบอกปุ๊บมาปั๊บเลย
ขอเสียงหน่อยค่ะขอเสียงหน่อย
อ่าใช่
บอกปุ๊บมาปั๊บสู้
บอกปุ๊บมาปั๊บเลย
สู้อยู่แล้วโชเฟอร์คน
ค่ะ โอ
สู้อยู่
นี้
้ยแค่บอกจัดให้ค่ะ
แล้วนะคะโซเฟอร์นี้
ค่ะ แค่บอกว่าอยากมาจัดให้
จ้า จ้า
ชูแค่เลยอะ
โอ้ย
อ่ะ
ทำไมชอบอย่างนี้
เอาทำแบบนี้ก็ได้
มันมีเลยอะที่ดูย่านั่งอะท่าแปลกๆ
แต่ว่าขาเนี่ย แต่อันนี้มันเข้าไม่ได้มันเจ็บเข่าอยู่
เหรอเออ
เข่ายังไม่หาย
ไอ้ย่าลุกก็
เอ่อจุด
ค่ะผู้
โอย
หมายนะคะ
โดยสารโปรดทราบนะคะ
นั่งก็โอย
ลงไปแล้ว
ย่าไม่ต้องลงก็ได้ย่า
อ้าว ย่าไม่ต้องลงเนาะเพราะว่าเปิดท้ายลำบาก มีหมูมีไก่
มีหมูมีไก่อืมมาถึงร้านมีนา
มาถึงแล้วค่ะก็สำหรับคลิปนี้ก็ประมาณนี้นะคะ ฝากเป็นกำลังใจให้ย่าอาชิกกอกๆด้วยนะคะ สวัสดีค่ะ